เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าโลกใบนี้กำลังหมุนเร็วกว่าที่คุณจะก้าวตามทัน คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณไม่ใช่ทำไมมันขึ้น แต่เป็นคำถามที่น่ากลัวกว่านั้น ฉันตกรถแล้วหรือยัง หรือนี่คือยอดดอยที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ และฉันกำลังจะกลายเป็นเหยื่อ ฟังผมให้ดีนะครับ ถ้าคุณคิดว่าราคานี้คือฟองสบู่ ถ้าคุณคิดว่าข่าวสงครามในตะวันออกกลางเป็นแค่เรื่องไกลตัว และถ้าคุณคิดว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะเล่นงานประธานเฟดเป็นแค่ละครการเมือง คุณกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตการลงทุนของคุณ เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังกราฟแท่งเทียนสีเขียวที่พุ่งทะยานในวันนี้ ไม่ใช่ความโลภ แต่มันคือความกลัว ความกลัวของเงินก้อนใหญ่ระดับโลก หรือ Smart Money ที่พวกเขารู้อะไรบางอย่างที่ข่าวหน้าหนึ่งยังไม่กล้าเขียนบอกคุณ พวกเขารู้ว่าเรือรบ USS Abraham Lincoln ไม่ได้แล่นไปมหาสมุทรอินเดียเพื่อซ้อมรบ พวกเขารู้ว่าดอลลาร์ในกระเป๋าของคุณกำลังจะท้าทายอำนาจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วันนี้ในคลิปนี้ ผมจะไม่พูดเรื่องเทคนิคกราฟโง่ๆที่หาดูที่ไหนก็ได้ แต่ผมจะพาคุณไปดูความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ความจริงที่จะบอกคุณว่าทำไม 5,000 เหรียญอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ และทำไมการตัดสินใจของคุณในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า อาจเปลี่ยนฐานะของคุณไปตลอดกาล หายใจเข้าลึกๆ แล้วมาดูความจริงไปพร้อมกับผมครับ
เพื่อนนักลงทุนครับ ประวัติศาสตร์การเงินสอนเราเสมอว่า ตลาดจะเคลื่อนไหวก่อนกระสุนนัดแรกจะถูกยิงเสมอ ลองมองย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานและวันนี้สิครับ กราฟทองคำที่ดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง จากจุดต่ำสุดที่ขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนส่วนใหญ่ในตลาด รายย่อยอย่างพวกเรามักจะรอ รอให้สำนักข่าวประกาศว่าสงครามเริ่มแล้ว รอให้มีภาพระเบิดลงในกรุงเตหะราน หรือภาพเรือรบยิงมิสไซล์แต่เชื่อผมเถอะครับ เมื่อถึงเวลานั้น ราคาที่คุณเห็นตอนนี้จะกลายเป็นเพียงความฝัน สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนราคาทองคำในวินาทีนี้ คือสิ่งที่เรียกว่า War Premium หรือค่าความเสี่ยงจากสงคราม แต่มันไม่ใช่สงครามธรรมดาครับ ข้อมูลล่าสุดที่เราต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตา คือการเคลื่อนไหวของกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Abraham Lincoln และเรือพิฆาตอีก 3 ลำ ที่ตอนนี้เวลานี้ได้เข้าประจำการในตำแหน่งยุทธศาสตร์ในมหาสมุทรอินเดียแล้ว คุณได้ยินสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดไหมครับ ท่านบอกว่ากองเรืออยู่ที่นั่นเพื่อว่าจำเป็นต้องใช้ และถ้าเราต้องทำอะไร มันจะทำให้ครั้งก่อนๆดูเหมือนเรื่องเด็กเล่น คำพูดเหล่านี้สำหรับคนทั่วไปอาจฟังดูเหมือนการขู่ทางดาการทูตตามสไตล์ของท่าน คนบางคนอาจจะหัวเราะ บางคนอาจจะบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวก็เจรจากันได้ แต่ตลาดการเงินไม่เคยหัวเราะครับ วาฬหรือนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ พวกเขาไม่ได้ฟังสิ่งที่นักการเมืองพูด แต่พวกเขาดูสิ่งที่กองทัพทำ การเคลื่อนย้ายกองกำลังขนาดใหญ่ขนาดนี้มีต้นทุนมหาศาลครับ และในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีใครเอากองเรือรบไปจอดเล่น ๆ เพื่อขู่แล้วกลับบ้านมือเปล่า ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่านในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการคว่ำบาตร แต่มันคือจุดเปราะบางที่สุดที่อาจลากเอามหาอำนาจอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จีน รัสเซีย ยุโรป ทุกฝ่ายกำลังจ้องมองกระดานหมากรุกนี้อยู่ และเมื่อความไม่แน่นอนพุ่งสูงถึงขีดสุด สินทรัพย์เดียวที่มนุษยชาติเชื่อถือมาตลอด 5,000 ปี ก็คือทองคำ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ กับดักข่าวลวง คุณจะเห็นข่าวมากมายในหน้าฟีดของคุณวันนี้ สถานการณ์ยังควบคุมได้ ทองคำเข้าเกณฑ์ overbought แล้ว ให้ระวังแรงเทขาย ข่าวพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้รายย่อยขายหมูหรือตกรถ รายย่อยกลัวความผันผวน พอเห็นกราฟย่อตัวลงมาหน่อย ก็รีบเทขายทำกำไรเพราะกลัวว่าสงครามจะไม่เกิด แต่รายใหญ่ พวกเขารอจังหวะนั้นแหละครับ พวกเขารู้ว่าทันทีที่มีประกายไฟเพียงเล็กน้อย ราคาทองคำจะไม่ได้ขึ้นเป็นขั้นบันได แต่มันจะวาร์ปข้ามไปอีกระดับราคาหนึ่งทันที อาจจะเป็น 5,150 หรือ 5,200 minute ภายในไม่กี่นาที ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคืนนี้มีข่าว breaking news ว่ามีการปะทะกันจริง ๆ คุณคิดว่าเช้าพรุ่งนี้ คุณจะยังเห็นทองคำราคาวันนี้อยู่อีกไหม หรือคุณจะตื่นมาพบว่ามันกลายเป็นราคาที่คุณเอื้อมไม่ถึงไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่กราฟวันนี้มันผันผวน นี่คือเหตุผลที่มีการสะบัดให้ขนขวัญอ่อนหลุดออกจากตลาด เพราะนี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนมือครั้งสำคัญ จากมือของคนที่กลัวความผันผวน ไปสู่มือของคนที่กลัวสงครามโลก แต่เรื่องราวไม่ได้จบที่ตะวันออกกลางครับ นั่นคือแค่ระเบิดลูกแรก ระเบิดลูกที่สองที่กำลังจะทำงาน และมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงกว่าสงครามทางการทหารเสียอีกกำลังรอเราอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซี เรื่องนี้เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของคุณโดยตรง เกี่ยวกับอำนาจของเฟดและชะตากรรมของเงินดอลลาร์ และมันคือเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมทองคำถึงกำลังเตรียมตัวสำหรับการพุ่งทะยานครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ
ถ้าสงครามคือสิ่งที่ทำให้คุณตกใจ สิ่งที่ผมจะเล่า สิ่งที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ เพราะสงครามอาจจบได้ด้วยการเจรจา แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวอชิงตันดีซีตอนนี้ มันคือการทำลายรากฐานของระบบการเงินโลกที่ใช้กันมาเกือบ100 ปี
คุณเคยได้ยินคำว่า Fed Independence หรือความเป็นอิสระของธนาคารกลางไหมครับ มันคือกฎเหล็กที่บอกว่า ประธานาธิบดีสหรัฐจะไม่เข้าไปยุ่งกับการพิมพ์เงิน เพื่อให้ทั่วโลกเชื่อมั่นว่า ดอลลาร์คือเงินที่ปลอดภัย ไม่ใช่กระดาษกงเต็กที่นักการเมืองจะสั่งพิมพ์เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เมื่อเช้านี้กฎเหล็กนั้นถูกทำลายลงแล้ว ข่าวที่คุณอาจเห็นผ่านตาแต่ไม่ได้สนใจ คือข่าวที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับเจอโรมพาเวล ประธานเฟด ข้อหาอะไรไม่สำคัญครับ จะเป็นเรื่องให้การเท็จ หรือเรื่องขัดคำสั่ง นั่นเป็นแค่ข้ออ้าง แต่สัญญาณที่ส่งออกไปทั่วโลกต่างหากที่สำคัญที่สุด มันแปลว่า ประธานาธิบดีสหรัฐกำลังบอกโลกทั้งโลกว่า ฉันคือนายใหญ่ของดอลลาร์ และฉันต้องการดอกเบี้ยต่ำเดี๋ยวนี้ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณเป็นธนาคารกลางของจีน ของเยอรมนี หรือกองทุนความมั่งคั่งของซาอุดีอาระเบีย คุณเห็นผู้นำสหรัฐกำลังบีบคอคนคุมเครื่องพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ให้ทำตามคำสั่ง คุณจะยังกล้าถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ให้ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่อีกไหม หรือคุณจะรู้สึกว่าเงินดอลลาร์ในมือฉันกำลังร้อนเป็นไฟ นี่แหละครับ คือคำอธิบายว่าทำไมทองคำถึงยืนเหนือ 5,000 เหรียญได้ ทั้งๆที่ราคาดูเหมือนจะแพงเกินจริง มันไม่ได้แพงเพราะคนแห่ซื้อเก็งกำไร แต่มันแพงเพราะโลกกำลังหมดศรัทธาในดอลลาร์ เหล่าวาฬหรือนักลงทุนสถาบันระดับโลก พวกเขาไม่ได้ซื้อทองคำเพราะอยากรวยเร็ว แต่พวกเขาซื้อเพราะหนีตาย พวกเขากำลังเทขายพันธบัตรสหรัฐทิ้งแบบเงียบๆ แล้วเปลี่ยนเงินกระดาษเหล่านั้นให้เป็นทองคำ เพราะทองคำไม่มีประธานาธิบดีคนไหนสั่งฟ้องมันได้ ทองคำไม่มีใครสั่งพิมพ์เพิ่มได้ และทองคำไม่เคยโกหก และนี่คือกับดักที่น่ากลัวที่สุดสำหรับรายย่อยอย่างคุณ ในขณะที่ข่าวทีวีบอกคุณว่า ระวังฟองสบู่ทองแตก รายใหญ่กำลังหัวเราะ แล้วกวาดซื้อทองคำทุกบาทสตางค์ที่คุณเทขายออกมา คุณอาจจะกำลังมองกราฟรายนาที เห็นแท่งแดงๆแล้วใจสั่น แต่รายใหญ่เขามองภาพใหญ่ระดับศตวรรษ เขามองเห็นว่าถ้าทรัมป์ชนะศึกนี้ ดอกเบี้ยจะถูกกดให้ต่ำติดดิน เงินเฟ้อจะพุ่งกระจูดเหมือนภูเขาไฟระเบิด และเงินสดที่คุณกอดไว้ในธนาคาร จะด้อยค่าลงจนน่าตกใจ
วินาทีนี้ ราคา 5,060 เหรียญถึง 5,090 เหรียญอาจดูเหมือนยอดดอยสำหรับคนไม่รู้ แต่สำหรับคนที่อ่านเกมการเมืองโลกออก มันคือราคาลดกระหน่ำก่อนที่พายุลูกใหญ่ของจริงจะมาถึง แล้วคุณล่ะครับ คุณจะเชื่อกราฟเทคนิคที่วาดเส้นตีเส้นกันเอง หรือจะเชื่อสัญชาตญาณความอยู่รอดของธนาคารกลางทั่วโลก ที่กำลังขนทองคำเข้าเซฟอย่างบ้าคลั่ง แต่ช้าก่อนครับ เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ขึ้นอย่างเดียว ในวิกฤตระดับนี้มันมีหลุมพรางที่รายใหญ่ขุดล่อไว้ดักจับแมงเม่าที่บินเข้ามาผิดจังหวะด้วย ผมจะพาคุณไปดูกลยุทธ์ของ Smart Money ว่าพวกเขาจะใช้ความผันผวนนี้เขย่าเอาของจากมือคุณได้อย่างไร และคุณต้องพลางแผนอย่างไงเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการสลัดเม่าครั้งประวัติศาสตร์นี้
เอาล่ะครับ เราเห็นภาพใหญ่กันไปแล้ว เรารู้แล้วว่าสงครามกำลังจุดไฟ และเฟดกำลังถูกทุบทำลาย แต่คำถามคือทำไมเมื่อวานราคามันถึงร่วงลงไปที่ 5,023 เหรียญ ทำไมมันไม่พุ่งขึ้นไปเลย นี่คือบทเรียนที่แพงที่สุดที่รายใหญ่ไม่เคยสอนคุณในห้องเรียน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า the slap หรือการตบสั่งสอนครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อข่าวสงครามออก คนทั้งโลกแห่กันกดปุ่ม buy รายย่อยกระโจนใส่ทองคำที่ราคา 5,100 5,014 ด้วยความหวังว่าจะรวยข้ามคืน แต่ Smart Money หรือวาฬตัวจริง พวกเขาไม่ได้ซื้อตอนข่าวออกครับ พวกเขาซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว และเมื่อรายย่อยแห่กันเข้ามาจนเต็มคันรถ รถมันหนักเกินไปครับ วิ่งไม่ไหว สิ่งที่รายใหญ่ทำคือเขย่า พวกเขาเทขายไม้ใหญ่ออกมาหนึ่งชุด ตุ้ม ราคาร่วงดิ่งลงเหว หลุด 5,050 หลุด 5,030 รายย่อยที่ขวัญอ่อน ตกใจ ตัดขาดทุน stop loss ขายหนีตายกันจ้าละวัน แล้วเดาสิครับว่า ใครเป็นคนรับซื้อของถูกเหล่านั้นที่ราคา 5,023 ถูกต้องครับ รายใหญ่คนเดิมนั่นแหละ สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอตอนนี้ที่ราคากำลังไต่กลับขึ้นมาที่ 5,060 ถึง 5,075 มันคือหลักฐานว่าการสะบัดเม่าจบลงแล้ว และวาฬได้ของครบแล้ว ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะพากราฟไปสู่เป้าหมายถัดไป แต่ฟังผมให้ดีนะครับ นี่คือโซนอันตรายหรือ Danger Zone สำหรับใครที่คิดจะ short หรือแทงลง เพราะคิดว่าราคาขึ้นมาเยอะแล้ว คิดว่า 5,100 คือเพดาน ผมขอเตือนด้วยความหวังดีที่สุด หยุดเดี๋ยวนี้ ในภาวะสงครามและในภาวะที่ดอลลาร์กำลังเสื่อมค่าคำว่า overbought หรือซื้อมากเกินไป ไม่มีอยู่จริง Indicator RSI MACD ที่คุณใช้ มันจะพังทลายต่อหน้าต่อตา ราคาสามารถลากทะลุเพดานไป
5,150 5,200 หรือแม้แต่ 5,400 ได้ โดยไม่มีการย่อตัว การที่คุณไปยืนขวางรถ10ล้อที่กำลังเบรกแตก เพราะเชื่อในเส้นกราฟเส้นเดียว คือการฆ่าตัวตายทางการเงิน วันนี้ ตอนนี้เทรนด์มีทิศทางเดียวครับ คือทิศทางแห่งความกลัว แล้วเราควรทำยังไง ย่อคือโอกาส ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือโซน 5,000 เหรียญได้ นั่นคือป้อมปราการเหล็กของฝ่ายซื้อ ถ้าราคามีการสะบัดลงมาอีกรอบ อย่าตกใจกลัว แต่ให้มองหาจังหวะที่ราคานิ่ง แล้วเข้าสะสมตามรอยเท้าช้าง เพราะเป้าหมายถัดไปที่ Smart Money กำลังมอง ไม่ใช่แค่กำไร 10-20 เหรียญ แต่พวกเขากำลังมองไปที่ New High ใหม่ ที่จะทำให้คนทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง แต่อย่าประมาทนะครับ ตลาดวันนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนใจเสาะ มันจะมีความผันผวนรุนแรง volatility กราฟจะเหวี่ยงขึ้นลง 30-40 เหรียญในไม่กี่นาทีเป็นเรื่องปกติ จงบริหารหน้าตักหรือ Money Management ให้ดี อย่า overtrade เพราะถ้าคุณรอดจากการเหวี่ยงนี้ไปได้ รางวัลที่รออยู่ปลายทาง มันคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน คุณพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะเลิกเป็นเหยื่อที่ถูกตบให้คายของ แล้วเปลี่ยนเป็นผู้ล่าที่ขี่หลังวาฬไปสู่ยอดดอยใหม่ ผมจะสรุปพิมพ์เขียวหรือ Blueprint ทั้งหมดให้คุณว่าในอีก 24-48 ชั่วโมงข้างหน้า เราจะต้องจับตาดูตัวเลขไหนเป็นพิเศษ และถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เราต้องหนียังไงให้ทัน ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะข้อมูลนี้อาจช่วยชีวิตพอร์ตของคุณ
พี่น้องนักลงทุน พี่น้องนักสู้ทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว แต่สำหรับโลกแห่งความจริง ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่กองเรือรบสหรัฐที่จอดรอคำสั่งในมหาสมุทรอินเดีย ไปจนถึงสงครามเย็นระหว่างทำเนียบขาวและเฟด มันชี้ไปที่บทสรุปเดียวครับ นั่นคือ โลกการเงินที่เราเคยรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วเราในฐานะคนตัวเล็กๆ จะทำยังไงกับข้อมูลมหาศาลนี้ ผมขอสรุปเป็นพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอน หรือ The Three Step Survival Guide สำหรับ 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ จดจำไว้ให้ขึ้นใจ หรือแคปหน้าจอนี้ไว้เตือนตัวเอง ข้อที่ 1 แนวรับจิตวิทยา 5,000 ดอลลาร์ คือเส้นตาย ตราบใดที่ราคาทองคำยังยืนเหนือเลข 5,000 ได้ ให้จำไว้ว่า กระทิงยังเป็นผู้คุมเกม การย่อตัวลงมาแตะ 5,010 หรือ 5,020 คือเรื่องปกติของการหายใจ อย่าตื่นตระหนก อย่ารีบขายหมู แต่ถ้ามีแรงเทขายรุนแรงจนหลุด 4,980 นั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่าอาจมีการพักฐานระยะสั้น ให้ถอยออกมาดูสถานการณ์ก่อน อย่าเพิ่งรับมีด
ข้อที่ 2 เป้าหมายถัดไปไม่ใช่ทางผ่าน แต่เป็นสมรภูมิ เป้าหมายระยะสั้นที่ Smart Money มองไว้คือ 5,150 ดอลลาร์ เมื่อราคาไปถึงตรงนั้น จะมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงอีกครั้ง จะมีคนขายทำกำไรมหาศาล แต่ถ้าข่าวสงครามปะทุขึ้นในจังหวะนั้นพอดี แนวต้านนี้จะกลายเป็นแค่กระดาษบางๆ ราคามันจะพุ่งทะลุ 5,200 5,300 แบบที่คุณจะไม่มีวันไล่ราคาได้ทัน ดังนั้นจงมีของติดมือไว้เสมอ แต่อย่า all in จนหมดหน้าตัก ข้อที่ 3 หูไว ตาไวคือทางรอด ในสภาวะสงคราม กราฟเทคนิคจะทำงานช้ากว่าข่าวสาร คุณต้องติดตามข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่ข่าวลือในโซเชียล และช่องนี้สัญญาครับว่าเราจะเกาะติดสถานการณ์ให้คุณแบบวินาทีต่อวินาที ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมจะรีบมาส่งสัญญาณบอกพวกคุณทันที สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากฝากอะไรบางอย่างไว้ให้คิด หลายคนเข้ามาในตลาดนี้ เพราะอยากรวยเร็ว อยากปลดหนี้ หรืออยากมีอิสรภาพ แต่ผมอยากบอกว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีครับ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ครับ อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า เมื่อลูกหลานของคุณถามถึงปี 2026 ถามถึงวันที่ดอลลาร์สั่นคลอน ถามถึงวันที่โลกเกือบเกิดสงครามใหญ่ พวกเขาจะถามคุณว่า ตอนนั้นพ่อทำอะไรอยู่ แม่ทำอะไรอยู่ คุณอยากจะตอบพวกเขาไหมครับว่า พ่อก็นั่งดูข่าวเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้โอกาสมันผ่านไป เพราะพ่อกลัว หรือคุณอยากจะตอบพวกเขาด้วยความภาคภูมิใจว่า วันนั้นพ่อเห็นโอกาส พ่อศึกษาข้อมูล และพ่อกล้าตัดสินใจ จนสร้างฐานะให้ครอบครัวเรามาถึงทุกวันนี้ได้ โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในช่วงชีวิตคนเราครับ วิกฤตซ้อนวิกฤต สงครามซ้อนการเมือง นี่คือจังหวะเวลาของการเปลี่ยนถ่ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุด คนที่ไม่รู้จะสูญเสีย แต่คนที่ตื่นรู้อย่างพวกคุณที่ฟังมาถึงวินาทีนี้จะเป็นผู้ชนะ อย่าให้ความกลัวมาปิดตานะครับ อย่าให้เสียงนกเสียงกามาทำให้คุณลังเล เชื่อมั่นในข้อมูล เชื่อมั่นในแผนการ และที่สำคัญที่สุดคือเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญที่จะชี้ชะตาพอร์ตของคุณในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปที่ช่วยชีวิตการลงทุนของคุณก็ได้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสติ มีกำไร และปลอดภัยในทุกสมรภูมิ แล้วพบกันใหม่ที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ สวัสดีครับ